สวัสดีครับ มาพบกับเล่าเรื่องเหรียญพระรัตนรังสี ในครั้งนี้เป็นตอนที่ 5 ครับ ผมอาแฟนพันธุ์แท้ 2018 ก็จะได้มาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญรัตนรังสีในครั้งนี้นะครับ จะเล่าถึงชนวนมวลสารของเหรียญรัตนรังสีนะครับ ภายหลังที่ทางท่านผู้สร้างนะครับ ก็คือท่านอดีตผู้บริหารกองกษาปณ์ ได้รวบรวมชนวนและรวมชนวนให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วนะครับ ในปี 2520 นะครับ ท่านก็ได้เก็บชนวนที่เหลือ จากการสร้างเหรียญรัตนรังสี 3,399 องค์นะครับ ก็มีเนื้อชนวนเหลือบางส่วนนะครับ ท่านก็ได้แบ่งมาสร้างเหรียญในรุ่นอื่นๆนะครับ ซึ่งชุดแรกนะครับที่ได้นำเหรียญรัตนรังสีนำชนวนนะครับนำชนวนของเหรียญรัตนรังสีมาสร้างนะครับ ก็คือเหรียญชุดกตัญญูปี 2521 นะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเหรียญพระพุทธรัศมีนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระพุทธปางมารวิชัย มีประภามณฑลซ้อนกัน 5 ชั้นนะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ เป็นงานกองกระสาบเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูเป็นพระพุทธรูปแบบปางสุโขทัยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวอักษรนะครับ บอกวาระในการสร้างนะครับ ก็คือที่ระลึกในงานกตัญญูกตเวที 2521 นะครับ ซึ่งงานกตัญญูนี้นะครับ เป็นงานเกี่ยวกับโยมแม่นะครับ เป็นงานเกี่ยวกับคุณแม่ของท่านผู้สร้างนะครับ ในปี 2521 จะเห็นนะครับว่าชนวนเนื้อนะครับดำนะครับ เป็นกระแสนวโลหะนะฮะ ซึ่งได้นำชนวนเนื้อจากเหรียญรัตนรังสีนะครับ มาผสมเป็นพระบางส่วนนะครับ มาผสมเป็นพระรุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าดูกันดีๆนะครับ จะพบว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ มี2กระแสนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเนื้อจะออกดำดำสนิทนะครับ ตามแบบนวโลหะนะครับ เต็มสูตร แต่อีกกระแสหนึ่งนะครับ จะออกเนื้อแดงนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าออกเนื้อแดงๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้เรียนถามท่านผู้สร้างนะครับ ท่านก็บอกว่า จะเป็นเนื้อ ก็เป็นจะเป็นกระแสดำหรือก็เป็นจะเป็นกระแสแดงนะครับ ก็สร้างในวาระเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะผสมกัน คนละสูตรนะครับ แต่ดี เหมือนกันครับผม ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระแสดำหรือกระแสแดงนะครับ ที่ด้านข้างนะครับ จะจารึกอักขระขอมตีโค้ดไว้นะฮะ ตีโค้ดไว้นะครับ ตีโค้ดไว้ 10 ตัวนะครับ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะนะครับ เช่นเดียวกับเหรียญรัตนรังสีนะครับ ก็จะเห็นว่าตีโค้ดไว้เช่นเดียวกันนะฮะ ส่องกล้องกันชัดๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับโค้ด นี่นะครับ แต่ตำแหน่งอาจจะ ผิดกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตอกโค้ดเหมือนกันนะครับ ที่ขอบเหรียญครับ ถือว่าเป็นข้อพิจารณา อีกสำคัญประการหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญทั้งเหรียญรัตนรังสีและเหรียญชุดกตัญญูนะฮะ ขอบอกเคล็ดลับนะครับ ผมเริ่มต้น การเก็บเหรียญรัตนรังสีเนี่ยก็ มาจากการเก็บเหรียญกตัญญูก่อนนะฮะ เหรียญกตัญญู บอกเคล็ดลับนะครับ ผมบอกมาหลายท่านแล้วนะครับว่า ให้หาเหรียญกตัญญูก่อน ซึ่งก็มีราคาแล้วก็หาง่ายกว่าเหรียญรัตนรังสีนะครับ มาอธิษฐานถ้ามีความศรัทธามีความเชื่อนะครับ เหรียญรัตนรังสีก็จะ มานะครับ แต่ขอให้ท่านเตรียมกำลังไว้ดีๆด้วยนะครับ มีคำพามีศรัทธามีความเชื่อก็ต้องมีกำลังด้วยนะฮะ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ได้ใช้ชนวนเนื้อของ เหรียญรัตนรังสีนะครับ ในส่วนผสมสำคัญนะครับ เราเรียกกันว่าเหรียญนางพญาหลังจานนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับได้มีโอกาสสอบถามกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทราบว่าสร้างเพียง 199 องค์นะครับ สร้างโดยกองกระสาบเช่นเดียวกันครับ ลงกล้องนะครับ โดยนำชนวนเนื้อรัตนรังสีนะครับที่เหลือนะครับมาผสมเป็นรุ่นนี้นะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะ ผสม เงินเข้าไปนะครับผสมโลหะเงินเข้าไปมากหน่อยนะฮะ เพื่อปั๊มขึ้นรูปครับ ขอบจะไม่ค่อยหนานะครับขอบบางนะครับ ที่เราเรียกนางพญาหลังจานนะครับเพราะว่า ด้านหลังนะครับ ได้รับความเมตตาจาก หลวงพ่อพระมหาวิบูลย์พุทธญาโนนะครับในการจานด้านหลังเป็นตัวเขาเรียกว่ายันณปัตตลอดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับก็คือผู้สร้างเนี่ยได้สร้างนางพญาหลังจานนี้นะครับถวายวัดโพธิคุณนะครับออกให้ทำบุญเพื่อบำรุงวัดครับเพียง199องค์สร้างประมาณช่วงปลายปี 2520 กว่าๆปลายๆนะครับช่วงปี 20 ปลายๆนะครับอาจจะเป็นประมาณปี 26 27 28 29 นะครับ ช่วงนั้นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หายากนะครับหายาก และชุดสุดท้ายนะครับที่นำชนวนเนื้อรัตนรังสี มาสร้างนะครับก็คือเรียกว่าเหรียญพระพุทธนิมิตนะครับ เหรียญพระพุทธนิมิตเนี่ยสร้างในช่วงปี 2530 กว่าๆนะครับช่วงปี 30 กว่าๆนะครับเป็นชุดสุดท้ายทิ้งทวนของผู้สร้างนะครับเหรียญรัตนรังสีนะฮะ ก่อนที่ท่านจะออกจากตำแหน่ง อาจจะออกที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนะครับ เหรียญสวยมากนะครับ โดยสร้างถวายวัดโพธิคุณหลวงพ่อพระมหาวิบูลย์เสกเดี่ยวนะครับ เรียกว่าเหรียญพระพุทธ เหรียญพระรัตนนิมิตนะครับเหรียญพระรัตนนิมิต สวยงามมากนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้สอบถามจากผู้สร้างโดยตรงนะครับ เพียงแต่สอบถามจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทราบว่า เหรียญนี้นะครับ สร้างไม่ถึงหลักร้อยนะครับ โดยนำชนวน เหรียญรัตนรังสีนะครับ มาผสมแล้วก็ มีโลหะที่สำคัญนะครับก็คือเป็นใช้ทองคำนะครับทองคำ1องค์นะครับผสม1สลึงนะครับเหรียญออกมานี่เข้มข้นมากนะครับและหายากมาก ก็มาแนะนำนะครับผม ก็ขอจบ EP นี้นะครับตอนนี้ถ้ามีรายละเอียดเกี่ยวกับ เหรียญนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ